ครูตองจะยกตัวอย่างวิธีการถามหนึ่งคำถามด้วย 2 วิธีที่แตกต่างกัน ซึ่งมันจะทำให้เป็นการเน้นให้ลูกค้าคิดใน 2 มุมที่แตกต่างกัน มันเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยคิดในมุม 2 มุมที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ ยกตัวอย่าง สมมติถ้าลูกค้าเนี่ยพูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาต้องการออกมา แล้วครูตองถามกลับไปว่าทำไมสิ่งนี้มันถึงสำคัญสำหรับคุณตอนนี้คะ ทีนี้เนี่ยมันจะทำให้สมองของลูกค้าคิดถึงอะไรคะ คิดถึงว่าทำไมสิ่งนี้ ใช่ไหมคะทำไมสิ่งนี้มันถึงสำคัญสำหรับคุณตอนนี้ แล้วลองฟังอีกวิธีที่ครูตองจะพูดนะคะ แล้วสังเกตว่าครูตองเน้นที่ไหนทำไมสิ่งนี้มันถึงสำคัญสำหรับคุณตอนนี้คะคำไหนและมันจะทำให้เขาคิดถึงอะไรคะทำไมถึงสำคัญตอนนี้ทำไมต้องเป็นเดี๋ยวนี้ วิธีนี้ไม่ได้ทำให้เขาคิดว่าทำไมต้องเป็นสิ่งนี้ แต่ทำไมมันถึงสำคัญตอนนี้ทำไมต้องเดี๋ยวนี้